I want you in my life. 내 삶의 산소 같은 너. I want you in my life. 너와 함께 숨쉬고파. 힘들 땐 비타민처럼 상큼해. 아플 땐 엄마 같은 you in my life. 영원히 너만 사 랑.
นี่ร้านกาแฟสวยมาก
แล้วหลายหลายสียังไม่มีปีนี้มาแล้วค่ะ
อันนี้เขาขายขนมปัง
อันนี้ก็ อันนี้ก็ ขนเหาะเอาที่ไปใส่อะดอกไม้แท้แล้วค่ะน่ะ
อันนี้
คงเอากระเช้ามานะคะ กระเช้าลิฟต์มาค่ะ
เก่งเนาะ
ค่ะ
กลางคืนคงสวยนะพี่ว่า
มันก็จะสวยรุ่นนี้ค่ะพี่
แต่หน้านี้ดอกไม้จะสวยใช่ไหมฮะ
มากค่ะ หน้าหนาวก็จะสวยกุหลาบ
เขามีขนมปังฝรั่งเศส
ใช่เพราะฉลาด
โอ้ร้านนี้สวยมาก
สวยไหม
ตรงนี้สวยมากเลยเป็นร้านกาแฟสไตล์ฝรั่งเศส มีรูปหัวใจด้วยนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวยมากเลยอ่ะ
สวยใช่ไหม
เนอะดูสิ มีรูปหัวใจด้วย
แต่พี่แนนซี่กะกล่องกะ
เราก็กะอะไรแล้วว่ากะเอาไปตกแต่งที่บ้านเราร้านกาแฟแนนซี่ช็อป
เฟรมเก่ง ค่ะ
นะท่านผู้ชมก็คงจะชอบ มีรูปหัวใจเหมาะสำหรับบรรยากาศวาเลนไทน์เนอะจ๋าเนอะ
ค่ะ
เห็นไหมเยอะเลยรูปหัวใจ
ค่ะ
พี่จ๋านี่รูปหัวใจสวยมากเลยจ๋าต้องไปยืนตรงรูปหัวใจ แล้วพี่ต้องอยู่ตรงนี้
อ่า
<laughs> นะเออที่นี่เนี่ยเขาก็มีขายพวกกาแฟฝรั่งเศสป่ะ
ก็จะมีสไตล์เนี่ยมันจะมีเกี่ยวฝรั่งเศส
อุ้ยพี่พี่ชอบจังเลย
ชอบขนมปังค่ะ
เหรอไฟจะดูดเราไหมเนี่ย
ไม่น่าจะดูไม่พอ
เข้าใจทำมากเลยนะเนี่ย
ชอบสไตล์นี้
นะนี่ สไตล์เขาสวยมากนี่คือเอ่อโปรวองส์ นะซึ่งซึ่งถ้ายังไงคนไทยมาก็ต้องมาที่นี่
ส่วนใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกับขนมปังฝรั่งเศสนี่แต่งตัวมาแบบฝรั่งเศสเลย
ค่ะ
เร็ว
ค่ะ
เข้ามาเร็ว
สวยไหมคะ
มีชีสมีอะไรเยอะแยะเลย นะอันนี้ขนมปังอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะโรลค่ะ ถือว่าค่อนข้างแพงนะคะสำหรับแพง
แพงนะ แต่ก็เราถือว่าอาจจะเป็นว่าค่าของชาติ
อาจจะเป็น สไตล์แต่เราสไตล์ของวัด
ใช่
ค่าเช่า
ใช่ไหมส่วนมากคนเขากินมาแต่ขนมปัง
อ่านะคะ อ่ามีกล้อง
นี่น่าทานนะแต่พี่ลดน้ำหนัก สามพันสองร้อยวอน หอมมาก มานี่แล้วอย่าลืมมาร้าน กาแฟฝรั่งเศสแล้วเราไปดูกัน
사랑의 메시지 날 부르지. 향기로운 너의 향기가 내 맘 흔들지. 내 옆에 누울 때, 내 곁에 잠들 때 너의 숨결을 느낄 때 I want you in my life. 널 향한 내 노래 내 줄리에 달콤했던 너의 목소리 매일 들리네.
เดี๋ยวแม่จับภาพนี้สวยถ่ายรูปให้มันนะ
ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปสวยงาม นี่คือความสนุกในการไปเที่ยวสวนโพรวองนะคะ ตอนนี้นะคะจะพาคณะไปกินข้าวค่ะ ก็ฝากรูปดอกไม้งดงามให้ท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมมาแวะที่สวนโพรวองค่ะไปเลยค่ะ
하늘이 준 선물 넌 내 보물 오직 너밖에 모르는 너만의 화보. 넌 내 수호천사 너 없이 못 살아. 너를 절대 안 떠날래. I want you in my life. 하늘이 준 선물 천사가 준 보물 축복받은 너에게 바칠 나만의 선물. 난 너의 성수 난 너만의 선수. 지구 끝까지 갈래. Start. I want you in my life. 꿈꾸던 나만의 사랑. I want you in my life. 매일 너와 함께 걷고 싶어. 웃음 천사처럼 예쁜 그대 내 품에만 안고 싶은 You in my life. 너만을 사랑해. 어딜 가든지 함께 있다면 절대 주저하지 않을 걸. 사랑의 정기로 날 일으켜 더딘 걸음이라도 난 꿈을 찾을 거야. I want you in my life. 네 볼에 키스 해볼래. I want you in my life. 내 맘을 알아주기를 바래. 힘들게 비타민처럼 상큼해. 아플 때 너만 같은 You in my life. 영원히 너만 사랑해.
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไไม้ผลิค่ะ อากาศก็เริ่มร้อน แต่ลมก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็รอลูกค้า ที่จะไปเที่ยวเกาะนามิในวัน สบายๆในฤดูใบไม้ผลิที่เกาหลี สวยมากเลยดอกไม้ดูสิ
다시 돌아온다고 내게 거짓말하면 안 돼. 떠나지 말라고 내게 말을 해주면 안 돼.
วันนี้เราก็มาย้อนรอยเกาะนามิ ในวัน สบายๆสไตล์แนนซี่
ไม่ได้ถ่ายย้อน
ตอนนี้ก็ตามรอยสาวๆ Winter Love Song
제발 멀리 가지 마. 제발 멀리 가지 마. 내가 찾을 수 있게.
อยู่ที่เกาะนามินะคะบริษัทอะไรคะเนี่ย เอาหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
เฮฮัน
อ่า
ดูบริษัทด้วย
ก็ย้อนรอยวันวานยังหวานอยู่ที่เกาะนามิ
약속해줘 내게 제발.
ตอนนี้แนนก็อยู่ที่เกาะนามินะคะ วันที่อากาศสบายๆ วันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิตอนเช้าๆอากาศเย็น พอช่วงเที่ยงก็จะเริ่มร้อน นะคะ แต่ก็อากาศก็สบายๆค่ะ วันนี้เรามาย้อนรอยวันวานยังหวานอยู่ที่เกาะนามิค่ะ กับบริษัทไนโก้ค่ะ
바보 같지만 난 이대로 너를 잊는 게 안 돼. 뒤돌아선 네 모습 절대로 보이면 안 돼. 제발 멀리 가지 마.
นี่คือสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Winter Love Song ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาช่วงฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวเราจะไปดูพระเอกกับนางเอกกันย้อนรอยวันวานยังหวานอยู่ที่เกาะนามิค่ะ อุ๊ยวันนี้อากาศดีจังเลย ไปเร็ว
제발 멀리 가지 마. 제발 멀리 가지 마. 내가 찾을 수 있게. 너무 멀리 가지 마. 너무 멀리 가지 마. 네가 보이지 않아. 이렇게 보낼 수 없다고. 보낼 수 없다고.
어떻게 내가 업고 가? 업고 가? 막 옷을 밝은 옷을 입었네, 색깔을. 어서 와, 허문도
다시 돌아온다고 내게 거짓말하면 안 돼. 떠나지 말라고
นะคะวันนี้แนนก็พาคณะลิโก้เนี่ยมาเที่ยวเกาหลีในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะเราก็ไปที่สวนฝรั่งเศส แล้วเราก็มาที่เกาะนามินะคะเกาหลีก็เป็นดินแดนแห่งใบไม้เปลี่ยนสีเรามาช่วงนี้นี่สวยมากเพราะว่าเป็นฤดูใบไม้อ่ะสวัสดีน้องๆเข้ามาหน่อยเร็ว เร็ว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 เข้ามาเร็ว ข้างหลังเราเนี่ยลูกพระเอกเข้ามาน้องเข้ามาให้หมดมา มาเร็วเข้ามาอ่ะเข้ามาเลยเร็ว นะคะ ก็วันนี้เนี่ยสนุกไหมคะ
สนุกครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อพรุ่งนี้เราจะไปเดือนเมืองมรดกโลกเอ่อที่สุวรรณนะแล้วก็เราจะไปถอยไวที่ยงอินแลนด์สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะสิบสายแรกที่โทรเข้ามานะคะ เราจะมีของที่ระลึกจากเกาหลีมอบให้นะคะอยากมาเกาหลีก็โทรมาที่ เอ็น เค Express Travel ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้าค่ะ
바 보 같지만 나 계속 널 기다리면은 안 돼. 아, 잘 가라는 그 말은 절대로 하면은 안 돼. 제발 멀리 가지 마. 제발 멀리 가지 마.
นี่เธอรักกันมากหรือไง
내가 찾을 수
นี
มือที่สาม
่ อ้าว
ดีไหม
ดี
ทุกคนมาเข้าฉากกันหน่อยเร็วมือที่สามเร็ว
อ้าวอ้าวยินดี
มาเข้ามา อันนี้เขาเป็นหนังเรื่อง Winter Love Song นะ ที่ทำให้เบยองจุนเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ นะอ่ะอ่ะอ่ะนะแล้วผู้หญิงเนี่ยก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ใช่ นี่คือตามรอยซีรีส์ Winter Love Song งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันต่อ เอ
เย้
안녕하세요
내게 제발
내게서 멀어지면 안 돼.
ดีใจมากเลยนะคะที่พระเอกเนี่ยโปรโมทบริษัทลิโก้
แล้วก็
เราเราดังลิโก้นี่ดังถึงเกาหลี
อ่า
แล้วก็เอ็น เค ก็ดังถึงเกาหลีปรบมือให้ลิโก้ด้วย
바보 같지만 난 이대로 너를 잊는 게 안 돼. 뒤돌아선 네 모습 절대로 보이면 안 돼. 제발 멀리 가지 마. 제발 멀리 가지 마. 내가 찾을 수 있게. Oh, oh. 너무 멀리 가지 마. 너무 멀리 가지 마. 네가 보
ก็
이지 않 아.
มาเที่ยวพระราชวังแทกุงนะคะ ก็จะมีน้องๆจากลิโก้วันนี้อากาศร้อนค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครดูเรื่องลีซานนะคะที่นี่เนี่ยนะคะก็คือพระราชวังแทกุงอยู่ที่เมืองซูวอนค่ะ สร้างมาประมาณสองร้อยกว่าปีค่ะถือเป็นวังเก่านะคะก็เดี๋ยวเราเข้าไปตามรอยสิ่งที่ดังเลยค่ะที่นี่พระราชวังแทกุงนะคะเป็นพระราชวังเก่านะคะพระเจ้าลีซานนี่ถือว่าเป็นมหากษัตริย์ซึ่ง มีชื่อเสียงนะคะหลังจากนี้แล้วเราก็จะไปเที่ยวป้อมควาซองค่ะที่สวยมากเลยค่ะ
사랑의 메시지 날 부르지. 향기로운 너의 향기가 내 맘 흔들지. 내 옆에 누울 때, 내 곁에 잠들 때 너의 숨결을 느낄 때 I want you in my life.
หนึ่งสองโอ้โหแบบ ว่ากล้องนี้ใช้ได้เลยอ่ะ อ้าว เห็นอยากเด็กอยากเห็นเด็กสิบเจ็ดสิบแปดแล้วไหมทำร้ายพี่แนนซี่ด้วย
ก็ กรุ๊ปลิโก้ วันนี้มีแต่เด็ก เด็กๆสีสดๆมาเร็วๆ วันนี้มีแต่สีสดๆนะอ่ะไปสีสดมากเลย สวยมากเลยอ่ะ อ่ะที่กลัวอะไรนะกลัวดำใช่ไหม กลัวถ่ายเขาหน่อยอ่ะ กล้องพี่ก็ได้ อันนี้วัยรุ่นเชีย แต่งจ้ำจริงอ่ะ
เด็กแนว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ที
เนี่ยที่เนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของสาวเกาหลีเลยนะ ทำชื่อเสียงให้ให้การท่องเที่ยวเกาหลี เนาะ สวย เดี๋ยวจะไปแปลงโฉมเป็นแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปเที่ยววังก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววังกันนะคะ เนี่ยผู้หญิงเกาหลี ใช่